สหมงคลฟิล์มภูมิใจเสนอ นักเต้นนอกโลก จะจอบกินแมงเม่า ใช่เหรออยู่ใช่เหรออยู่ใช่เหรอมันดูบ่ได้เหรออะไรดูบ่ได้ ใช่เหรอนักเต้นไปใช่เหรออะไร มาแล้ว ผิดเพลงผิดเพลง ขาดขาดขาดเดี๋ยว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  ดูดูดู stop ไผล่ะเอาขี้ไก่มาไว้อยู่นี่คือขี้ลายแท้คือบ่ทำความสะอาดก่อนให้ก่อนสิให้นักเต้นมาแสดงหรือเขาสิให้มาแสดง เขาบ่สะดวกได้นี่ยังมาขี้ไก่โอ้ยเนาะ
ฟ้าวพากย์แหน่กูเหม็นแล้ว
ยังมันบ่พากันทำความสะอาดเลยจักขี้ไก่จักขี้เป็ดจักขี้หมูจักขี้หมาโอ้ยเนาะ
เร็วเร็วแหน่มันสิฮอดแล้ว
พากันก่อนสิแสดงก็ให้ทำความสะอาดให้มันสะอาดก่อน
สายไปแล้ว
เริ่มเปิดเพลง action ใหม่
สายไปแล้ว
เปิดเพลงให้ถูกนะ
เวลา cut stop หยุดให้เบิ่งนักแสดงแหน่มันอยู่ท่าใด ละปวดแอวทั้งเหม็นเว้ย
ขอขออภัยนักแสดงไปโดนอะไรมาโปรดแต่งหน้าใหม่
เอาอีกล่ะ โอ้